สอง หนึ่ง
PK Coffee ครับผม ดื่มแล้วเนี่ยจะมีพลัง มีพลังปุ๊บเสียงจะดี PK
ที่ใฝ่ ที่เคยฝัน แต่ฝันนั้นตอนเด็กล้วนแต่ต่างจินตนาการนานานับ เพียงหลับตา ไม่ลืมตา แต่ก็รู้หากไม่กล้า น่าเสียดาย
นะครับ จะเป็นของแบรนด์ PK Cosmetic นะครับ เป็นเครื่องดื่ม เป็นตัวกาแฟ PK Coffee นะครับ แล้วก็จะเป็นส่วนของตัว PK Serum นี่ครับ มี 2 รางวัลครับ ผู้โชคดีท่านแรก
ปรบมือให้กับ PK ด้วยครับ สปอนเซอร์ในการแจกรางวัล Lucky Draw ของเรานะครับ หมายเลข ticket 037 ครับผม เชิญเลยครับ น้องไมค์ บดินทร์พัฒน์ครับผม และน้องพิมพ์ นภัสนันท์ และอีกน้องหนึ่งที่ขาดไม่ได้นะครับ น้องลักกี้ โอเคครับ และนี่คือทั้งหมดของ The Dreamer ของเรานะครับ Fashion Show and Performance โดยเอก ณัฐพลแบนด์ ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งด้วยครับ และในทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ต้องขอขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ที่ให้การต้อนรับและก็สนับสนุนเอกณัฐพลแบนด์เป็นอย่างดีนะครับ รวมถึงสปอนเซอร์ที่ทำให้งานนี้เกิดขึ้นด้วย ไม่ว่าจะเป็น
หน้าอก หน้าอก
ครับ มีสปอนเซอร์ของเรานะครับ กับสถานที่ก่อนเลยนะครับ Home Sip Cafe ครับ
ครับ PK Serum Cosmetic ครับผม
แล้วก็เศรษฐสูตรนี่ครับ
และนี่นะครับก็คือภาพความประทับใจนะครับ แล้วก็ความสำเร็จอีกครั้งหนึ่งของพี่เอกนะครับ กับคอลเลคชันปี 2024 ที่มีชื่อว่า The Dreamer นะครับผม แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมสนับสนุนนะครับ ผลงานของเอกณัฐพลแบนด์ตลอดมา